สกัดฟาร์มก็
เยอะเขาวิ่งได้ง่ายแต่ว่าเขามีผลงาน
ก็ถือว่า เขาเขาเลือก
พูดแล้วเศร้า
ไม่ดับไม่ดับผมเลยอะ
ทิ้งอยู่นี่
ไม่ดับผมนี่เขาคิดว่าเวเลสน่าจะจะน่าจะจัดการผมได้
ตดแล้วอีนี่มันตดแล้ว
คุณที่บอก
หรือเปล่า
แต่อย่าลืมมันตอนเรื่อยๆเออโคตรน่ารำคาญ
รู้แหละว่าเวเลสใช้ skill อะไรบ้างอะ แต่ว่าอุ้ยมันก็ตีแรงว่ะ
ใครมาใครมาใครมาได้จังหวะมาก
ไปตายด้วยเหรอ
ต้นเกมต้นเกมเรายัง
บอกอยู่ว่าค้าง
สตันเยอะจริงนะเพราะคุณ
ขอโท ษ
<laughs> ต้นเกมเรายังไม่แรงอ่ะเราสู้มันไม่ได้เดี๋ยวขอ สักเวลแปดแล้วกันอ่ะ
เอาไหมพี่เอาไหมพี่
เรายังเล่นในป้อมอยู่อะ เวเลส
นะผมมีฟิกนะแต่มันมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีฝั่งตรงข้ามไม่มีใครเอา execute มา
โอเคที่อยู่ล่างดีกว่า
ดีอยู่
ลงไปสองตัวพี่ระวังด้วย
เวเลสเวเลสสี่หรือยังน่าจะสี่แล้วนะ
อ๋อมันไปตัวเดียวซัพพอร์ต
หรือเปล่า ยังยัง
แล้วโดนอีกแล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว โดนยอนล้วง ยอนลูดหายแน่นอนไม่มีใครเอายอนแบบนี้ ยอนยิงฟรีเลย
อื้อหือ
นี่หายทีละคน
เพื่อน
ไม่น่าไหวนะ
จากป่าเลยวะเนี่ย เพิ่งสังเกต
เราไป แบบแบบแดงก็น่าจะโดนด้วย
นี่ตีเท่าไหร่วะ
ไม่มีใครเอายอน
จะดู
อย่าให้ยอนเกิดแค่นั้นแหละยอนเท่าไหร่อะโอ้ยอนสอง ยอนฆ่าไปสองตัวแล้วฮะ อย่าให้มันเกิดนะหายนะมาเลยแหละ
ไปช่วยพี่หน่อยไปช่วยพี่หน่อย จะอยู่กลางไหม
เราอัพ skill หนึ่งถึงสาม stack ก็พอนะฮะ
ย้อนเกิดก็
โอ้โหเมื่อกี้ที่กลางโอ้โน
อืมฟาร์มมันขึ้นมาบนแล้ว เดี๋ยวต้องระวังตัวเราแล้ว ฟาร์มเราก็ขึ้นมาบนด้วย
No. No. This is not what I want.
แต่ฟาร์มเราลงล่างแล้ว แต่เอ่อสกัดสกัดมันน่าจะอยู่บริเวณนี้
ที่เขียนคลิป
หรือไม่ก็ลงไปกลางแล้วเหมือนกัน
โอ้ ไม่ใช่แกติมี่นี่หว่า
ไม่รู้ฮะ แต่ไม่เห็นสกัดโผล่เลย
มันเยอะ
โผล่แล้วสกัดโผล่แล้ว
ทีมเยอะ
โอ้ยเยอะเกิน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 
เยอะเกินเยอะเกินเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
มันต้องไป อ๋อกลางกลางคลิปหมดแล้ว ไม่ต้องไม่ต้อง warp ไม่ต้อง warp
ของเพื่อนเลยมา วินของเพื่อนเลย
เฮ้ยว้าทำไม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 หรอ
แล้วเวเลสล่ะ
อืม
เวเลสอยู่เลนกลาง
ไม่รู้สึกเล่นไม่ออกเลย
เลนกลางเคลียร์ creep ได้หรือเปล่านะ
ได้ครับการเยอะมากครับ
creep แต่ creep มันยังชุดยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
อ่าได้ดูแล้วครู
เราลงไปล่างเลยแล้วกัน เขาน่าจะลงไปล่างหมดแล้ว ไปเลยครับ เอ้ย เดี๋ยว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  เอ้ยทำไมมัน
ได้เป้าได้เป้าขอตัวล่าง
ไปกลางให้อ่ะ
ย้อน
มันมีอันติมันมีอันติ
ยังไม่ได้กดเลยนะ
เอ้ยออกมันไม่มี
ทำไมมันไป warp อยู่กลางวะ
มันย้อนเร็ว เออเดี๋ยวนั้น
โอ้ยเสียเลยอ่ะ
สกัดมาสกัดมาสกัดมา
แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปจะมาแล้ว คลิปจะมาแล้ว เพื่อนเราน่าจะไหวอยู่
เร็ว
โอเค
ไป
เออโอ้โหได้ป้อมด้วยสุดยอด
เฮ้ยแต่กลางแต่กลาง
คนคิวโคตรสวย
กลางกลาง
กลาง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 
โอ้คิวเข้า
ปากกลางด้วยปากกลางด้วย
กลางกลางกลางเพื่อนเรากลับมาได้ไหม ขอละ เวเลสเวเลสขึ้นมาหาเราแล้วนะ แต่ว่าป้อมป้อมนี้แตก เราสู้กับเวเลสเอ้า
โอ้
เวเลสยังไม่กลับ เทนไถคลิปออกได้อยู่
ได้เปล่าได้เปล่าแรงอยู่นะแรงอยู่นะ
โอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวยานยานยานต่อยหลังมายานต่อยหลังมาต่อยหลัง
ยานยาน
ได้ครับ เดี๋ยวกำลังไป
มาหน่อยยานถอยหลังมาหน่อย
ไปรับตอนนี้แหละ
อ่าเขาป้อมไปได้ผมนะเอาได้เอาทำไมวะ
จะตายเหรอ ไม่ให้ตายฟรีหรอกนะ
เอาโอ้โหชาติลืมล้างเอา
เฮ้ยขอบคุณสำหรับผู้ติดตามหนึ่งนะครับผม
ทันแล้วแหละ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บนบนขนาดนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
สกัด เดี๋ยวเราค่อยเล่นกับ
ทงดีวะ
ไม่เอาไม่ไม่เข้าระเบียงด้วย
สกัดนะเดี๋ยว ให้ได้ดาบ critical ก่อนแล้วก็เป็น
โอเค
Sonic Boost ต่อมา แล้วก็ โอ วี อาร์มแล้วค่อยจะขาย
อุ้ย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 ไม่ได้ดูไม่ได้อืม
แล้วค่อยขาย เอ่อ
ขอโทษครับ
เกือบลด
ต่อหน้าต่อตา
cooldown เรา ออกเป็นเกือบ
มันตีมังกรสุดยอด
ต้านสถานะนะ
พยศมาเร็ว
ไปเล่น เออ
เดี๋ยวเคลียร์ creep อีกชุดหนึ่งก่อนแล้วค่อยลงลงกลางแล้วค่อยลงกลาง
ด้วย อันนี้ไม่มีอีกแล้ว
อยู่ที่ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่เลือกอะไรเล
เคลียร์คลิปอีกชุดหนึ่งก่อนแล้วค่อยลงกลาง
ย
อันนี้เป็นโอมิอาร์มขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวนะ
กิโก้กิโก้
เราเราเราเอาบ้านป้อมนี้ได้ แลกแลกกัน ทุย เอาได้ที่ไหน
ไม่เลือกอะไรเลย
ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ขึ้นมากัน
แตกสลายไปกับตาเอากลางครับพี่เอากลางเลยเดี๋ยวผมกันล่างเองโอ้ถอยถอยถอยตาพี่บ๊ายบายจุ๊บรักนะเอ้ยรอดอะไรวะ
เราต้องลงไปล่าง กลางคลิปเข้าไม่ได้
กันกลางด้วยนะครับ
เทนน่าจะกันได้อยู่ โอ้ย แล้วมัน
เดนโจวียัง
มัน skill มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ยีไปบีมแท็กแกยีไปนะ
ฟิกมาตบผมบอก
แน่ใจว่าแน่ใจแล้ว
คือหน้าที่ของคุณโอ้ยมันเกิดมันเกิดแล้วมันเกิด
<laughs> มันมีก่อเกิดโอ้ยก่อเกิดใช้ไปแล้ว ยอน โอ้ว่าแล้วยอนยอนเกิดแล้วยอนเกิดแล้วยอนรูดแรงแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เรา stun stun เยอะ
บนบนบน
เพราะว่าจะให้ได้ให้ได้
บนบน
Broken Spear ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นรองเท้าสถานะ เพราะว่าตัว stun มันก็มีคิกซี่ สกัดนะฮะ
ฟรีคือ
รวมไปถึงเวเลสแล้วก็ติมี่ ก็แทบจะทุกตัวแล้วฮะ stun
ตุยตุยอีกละ
ทุกตัวมี skill stun หมด
ตายห่าแล้วว่ะ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวค่อยสลับละกัน
ไม่ตัวแบบ
ตอนนี้ยัง
กันไม่ได้
เอ้ย
ยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นเราโดนเราโดนนัว
อืมไม่ได้
เราโดนนัวเยอะ
ไปครับ
ต้องโฟกัสต้องโฟกัสหลังอะถ้าไม่งั้น
ล้างแล้วครับพี่
ฟรีโยนยิงฟรีโยนยิงฟรี
นี่ ถ้าไม่โฟกัสหลังนี่แบบ
เออ
ไปไป
เออเก็บบน
เราเราแพ้หมดนะ ถ้าไม่โฟกัสหลังอะ
เลยเคลียร์บนนะจ๊ะกลางนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเข้าดีคีบเข้าดี
ตอนนี้เทนถ่ายออกมาสวยครับ เข้าเลย
ปอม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 
แล้วก็มารวมมารวมตัวมันน่าจะเกิดแล้วแหละ
ปอมอีก
มันไม่ได้
น่าจะได้อยู่มั้ง
น่าจะไม่ได้
มั้ง มั้งนะนะไม่ได้
เอาดาร์กดีกว่า เพื่อนมันเกิดมาแล้ว
กลางก็ไม่น่าได้เอามังกรไหมครับอ๋อมีดาร์กนี่หว่า
อีดาร์กเลยไอ้แครี่
ตีดอก
เอ้า ยอนยิงมาฟิวเดอร์ซัน เกือบลาดาร์กได้นะฮะ เกือบไปแล้ว
เข้าไป
เราน่าจะสลับเป็น สลับเป็นรองเท้าลดสถานะเลยนะฮะตอนนี้ แล้วค่อยไปนัวได้ ค่อยไปนัวได้อยู่ เดี๋ยวรอเลเวลสิบสองนะครับ
ไปโดน
แล้วค่อยไปนัวกัน เขาน่าจะขึ้นมาบนนะ ดูแล้ว ดูทรง อ่าเมด
ตั้งนานเพิ่งได้แป๊บเดียว
เมดกลับนั้นแล้ว เดี๋ยวผมยังไม่เลเวลสิบสองเลยนี่ นั่นไง มาแล้วขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
เยอะขนาดนี้เหรอ
้
<laughs>
บน
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ดี
เรา
โอ้เยอะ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 
เราต้องดู minimap ไปด้วยนะฮะ
Painting is like a window
ไม่งั้นนี่เราอาจจะตายได้เลยนะ
into the painter's mind.
ครับ โดนเขามา
กลางสามถึงสี่
โดนเขามาตี้อย่างเงี้ย
บนหนึ่ง
เลเวลสิบสองแล้วฮะ
ลงไปล่างแล้วสอง
รถนะ
โอ้ยตอดสี่มันออก
สองอ๋อยังยังยังอีก
แล้วน่ะ
เดี๋ยวมันก็จะเดินมา
แค่อันเดียว ขาดแค่อันเดียวฮะ อันนี้แหละ สิบสอง
Uncultured brutes, all of them.
มันเปิด
What do they know of an artist's struggle?
เราไปนัวกัน เอ่อโอมิอาร์มยังไม่ได้ โอมิอาร์มยังไม่ได้ อีกแค่อันเดียว ขอได้ไหมอ่ะ
Now, the others must be creating art on Blue Mountain.
รอเอ้ยรอ
These are fine paints.
เพราะว่าอย่างมันต้องใช้ skill เร็วๆนะ ถ้าเราเอา buff ฟ้านะครับ มันจะช่วยในการลด cooldown skill เราลง
อายะอยู่เร็วไปเร็วไป หนึ่ง
รอรอ
ล้างแล้วเนาะ
แล้วเข้ามาแล้ว มาแล้ว
มันตีแล้วมัน
หลังเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
มาเร็ว มาเด้มาเด้ มาเด้ ตุยคิดสิตุยเพื่อนตุยเพื่อนตุยครับเพื่อนเราตุย เพื่อนเราตุย เพื่อนเราตุยเพื่อนเราตุย
อ่ะ
เอาวัด
ชนะได้
เอา
เอ้ยตีละ
โอ้ สุดยอด
กลางไปเกียร์กลางไปขอไปทำล่างก่อน
คิว พี่ก้อง
ยอดไปเลยครับ
พี่ก้องเด้
โดด
มันน่าจะจบได้แล้วนะ ถ้าเรามีอันติได้
กลาง
แต่ไม่น่าจะจบฮะ
ล้างล้าง
เราเอาป้อมล่างก่อน ไม่มี ไม่เคลียร์คลิปมาหรอเพื่อน
โอ้ ได้ล่างอยู่แต่ว่า มีแครี่ไหมไม่มีเอ้าไม่มี
ปึ๊บ โอ้โหแรงแรงแรงอยู่แรงอยู่อันติไม่มี
มี
ต้องขออภัยขอโทษ ในฐานะที่นี้
อยาก เราไง
ต่อ
ทำไมคุณไม่เคลียร์ตัวนี้เล่า
สกัดมายังไง เราเราได้อยู่เราได้อยู่
เฮ้ยตัวเดียวทำไมคุณไม่เคลียร์
ชิบหายแล้ว เอาสกัดไม่เล่นต่อ โอเคเล่นได้
มา
แต่พี่เป็นห่วงก็คือเขาจะเดินมาตรงนี้
มาห้า ตัวมาห้าเนอะ
เราได้บัฟฟ้าเขามาแล้วนะ บัฟฟ้าก็ให้อันนั้นไปเลย
เฮ้ยแครี่มันเริ่มเกิดแล้วนะ
แรงจริง คือเดอะซัน
อยู่ดิซิ
เราสู้ได้นะ ก็สู้ไปเลยครับ
ถอยก่อนดีกว่าพี่
เยอะ
อ่ะระวังหลัง
เลย
เราโฟกัสโฟกัสโฟกัส
เออเราแคนดี้มันร้อน
โฟกัส carry กับ mage แค่นั้นก็จบแล้วฮะ
ทิปขึ้นทิปขึ้นทิปขึ้นทิปมันขึ้นทิป
ก็ไม่มีใครสู้เราได้แล้ว
แม่
เนี่ยก็
โอ้
ก็ง่ายๆฮะ
จะหมด
ครับ
แค่
เหล่า
ปูเลย
โฟกัสตัวที่มันบางๆ
อะไร
แล้วก็เล่นได้ง่ายแล้วฮะ ทีมเรา
อยากทำดีเกิน
ไม่ได้เมกา
ก็ชนะแล้วฮะ
เหมือนได้
ซีรีส์หยาน <laughs> ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าเล่นหยานตอนนี้มันมือขึ้น
โอ้ทำไมมันดีอย่างนี้ เดี๋ยวแตงเองตีป้อมเลย
ป้อมป้อมเน้นป้อมเน้นป้อม
สุดๆเลยฮะ
เน้นป้อม
เออพวกมีใต้เขา
จกเน้นป้อมจกเน้นป้อม
เอ้า เผื่อไปตีป้อมจนได้
สวย
แตกเลย
มาป่าเล็กก็เนี่ย
ดาวเท่านั้น
เอ่อ skin ทันจิโร่จะเข้ามาใน
ทำไมจะขึ้นแล้วเหรอ
ในเดือนนี้หรือเปล่านะหรือว่าเดือนหน้า
เออเดี๋ยวขึ้นแล้ว
skin ทันจิโร่เดี๋ยวผมจะเอาเลยนะ เพราะว่า
ผ่อน
ผมซื้อไม่ทัน skin ทันจิโร่
สาย
ตอนนั้นผมถูกคุณถูก เชิญออกจากห้อง ไม่ตายสิ เล่นโหดขนาดนี้ก็ยังถูกเชิญออกจากห้อง เอ็ม วี พี ซะด้วย เอ้ย ก็แล้วแต่ อยากเชิญออกก็เชิญออกไปเลยครับ ดูสกอร์ซิ โอ้โห ทำความเสียหายฮะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะให้ดู ปึ๊บ เยอะที่สุด เก้าแสน เยอะที่สุด ในเกมนะฮะ เก็บสีด้วยฮะ โอ้โห ตังก็เยอะอีก แม่ ยานออฟ ผมแนะนำเป็นเซตที่ผมตั้งขึ้นในตอนนี้ <laughs> very good มาก very good มาก เอานำไปใช้กันนะครับผม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ see you again next.
Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, or in when.